เผยข่าวลือ Samsung Galaxy Z Fold ห้า จะใช้ชิปขนาด สี่ นาโนเมตร พร้อมรองรับช่องใส่ S Pen ในตัว ล่าสุดทาง The Pixel สื่อประเทศเวียดนาม ได้เผยว่า Galaxy Z Fold ห้า ที่จะเปิดตัวในปีนี้ จะมีการใช้หน่วยประมวลผลรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมการผลิตขนาด สี่ นาโนเมตร อย่าง Snapdragon เก้าแปดห้า ห้า จี และรองรับการใส่ปากกา S Pen ในตัว เหมือนกับใน Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra หรือ Note Series ครับ โดยข่าวจาก The Pixel ก็ขัดแย้งกับสื่อใหญ่ในเกาหลีใต้อย่าง อี ที News ว่า Z Fold ห้า จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง ที่เป็นชิปเซ็ตหลักของเรือธงในปีนี้ครับ นอกจากนี้ทาง The Pixel ยังบอกรายละเอียดของ Z Fold ห้า เพิ่มเติมอีกว่าจะมีความหนาของตัวเครื่องเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ หกจุดห้า มิลลิเมตร จากเดิม หกจุดสาม มิลลิเมตร และจะมีน้ำหนักที่มากกว่าเดิมเล็กน้อยครับ ซึ่งข่าวลือที่ว่านี้จะเป็นจริงหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ